สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 27 วิชา Design Thinking นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ Pheromone Trap หรือเครื่องพ่นฟีโรโมนล่อแมลงในแตงโม ผักและพืชต่างๆครับ How นะครับ Product ของเราจะมีการออกแบบให้ใช้งานง่าย และสะดวกมากยิ่งขึ้น Why เราคิดว่าปัญหาของเกษตรกรที่ปลูกผลไม้ เช่น แตงโม และอื่นๆ เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญพอๆกับอาหาร What ของเรานะครับ มองเห็นปัญหา จึงได้ยกปัญหามาแก้ไข โดยการสร้างเครื่องพ่นฟีโรโมนล่อแมลงกวนใจ และสามารถต่อยอดไปทำปุ๋ยต่อได้ครับ Problem นะครับ ปัญหาก็คือศัตรูที่พบในไร่แตงโมได้แก่ เพลี้ยไฟ เป็นหลักครับ แล้วก็มีแมลงเต่าตงนะครับ เป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งที่ชอบกัด กินใบของแตงโมครับ แมลงวันทองหรือว่าแมลงวันผลไม้ตัวเท่าแมลงวันบ้านครับ จะมีตัวสีเหลืองหรือสีทองนะครับ ชอบไปกินในเนื้อผลไม้เพื่อวางไข่ เกษตรกรไทยส่วนมากครับ มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับศัตรูพืช ไม่เว้นแม้แต่เกษตรกรที่ปลูกแตงโม ก็พบปัญหาเพลี้ยและแมลงต่างๆ ทำให้บางทีต้องใช้ยาฆ่าแมลง ซึ่งส่งผลเสียไปถึงผู้บริโภคได้ครับ Solution นะครับ Product ของเราจะมีแอปพลิเคชันเพื่อสั่งการพ่นฟีโรโมนระยะไกลครับ สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น สามารถตั้งค่าฟีโรโมนให้พ่นเองอัตโนมัติได้ครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนในขณะที่พ่นฟีโรโมน ตามระยะเวลาที่กำหนดครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้หลายเครื่องครับ Traction Market Business Model นะครับ น่าจะมีคนหันมาสนใจและใช้ Product ของเรามากขึ้นหลังจากการปล่อยตัว เบื้องต้นภายใน 1 ปีนะครับ น่าจะมีคนซื้อประมาณ 100 คน เราจะได้เงินประมาณ 1,440,000 บาท อันนี้ยังไม่หักต้นทุนนะครับ ที่คิดไว้ Business Model นะครับ ที่เราคิดไว้ว่าน่าจะเปิดตัว Product จะมีโปรโมชั่นคือรับประกัน 1 ปี และติดตั้งให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายภายใน 2 เดือนครับ และมีบริการหลังการขายก็คือเข้าไปดูแลทุกๆ 2 เดือนฟรีภายในระยะเวลา 6 เดือนครับ แล้วก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ